ครับสวัสดีครับเจอกันครับกับ JibJib Channel นะครับวันนี้ เราจะมากางเต็นท์นะครับ เต็นท์จาก ดีแคทลอนเชียงใหม่นะครับวันนั้นที่รีวิวผ่านไปวันก่อนนะครับแล้วก็วันนี้ ติดมือมาหนึ่งหลังนะครับ ราคาอยู่ประมาณที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะ ซ้อมกางกันก่อนจะไปใช้งานจริงนะครับ ไปดูกันนะครับว่า จะหลังใหญ่ขนาดไหนแล้วก็จะสวยงามกางง่ายกางยากขนาดไหนนะครับวันนี้จะกางกัน รีวิวกันที่บ้านนะครับ prop ก็เยอะมากเลยนะครับสาย trail นะครับ โอเคไปดูกันเลยครับ คัดเลย ครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับตอนนี้ รูปร่างก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใหญ่โต สามคนนอนได้สบายสี่คนด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราก็จะมี เบาะมีอะไรนะครับตอนที่ไปใช้งานจริงนะครับอันนี้ก็ ซื้อเตรียมไปแล้วนะครับ สองโคมนะครับ แอล อี ดี ใช้งานดีเหมือนกันนะครับ ไม่กี่บาทครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ สองพันแปดร้อย นะครับเดี๋ยวดูขนาดแล้วนอนสี่คนสบายๆครับวันนี้ มากางเต็นท์ให้ดูก่อนไปใช้งานจริงครับที่ ดีแคทลอน นะครับหยิบมาหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่อง
สองพันแปดร้อย นะครับประมาณสองพันแปดร้อย นะครับก็ไว้เจอกันคลิปต่อไป ตอนใช้งานจริงครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่อง JibJib Channel แล้วก็เจจอเจ Channel ด้วยนะคะ
ใช่สองช่องเลย
พวกใครยาวกว่ากัน
พัดเลย แล้วก็จะถ่ายรอบๆ
ถอยถอยนั่นจะไทยนั่นจะไทยแถมนั่นจะบอก
เราต้องดึงกระดิ่ง
ทุกคนก่อน ทุกคนอย่าเพิ่งน้องน้องขอถ่ายก็มี
อ่ะไอ้ปล่อยไอ้ปล่อยเราต้องปล่อยมัน
มันจะถ่ายรอบๆ
คนคิดเรื่องปะไอ้ถ้าจะให้
อ่ะไปเลย
ทุกคนถอยให้จะถ่ายรอบๆมันจะบังเรา
แม่มาถ่ายตรงนี้บ้าง วันนี้เราจะนอนไหนกัน
เราจะนอนในนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะเปิดหน้าต่างนะครับ
เปิดหน้าต่างนะ หน้าต่างตรงนู้นโอเคเปิดหน้าต่างอย่างนั้นใช่ไหมลองนอนสิมันกว้างแค่ไหนกัน
ออกหน้าต่าง
อ้าว
ผมคือโจร
ออกทางนู้นซะแล้ว
ผมจะเก็บตรงนี้ให้มันเป็นหน้าต่างนะครับ
โอเคนะครับ จะนอนตรงนี้ใช่ไหมวันนี้
ใช่
ตอนนี้ที่นี่มันป่าดงดิบนะ
นั่นไง
มีเสือนะ
ป่าลงดิบ
มันมีเสือด้วยนะ
เสืออะไร
เสือร้องไห้
อ๋อ
จ้าเอ๋สิจ้าเอ๋ <laughs> นี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับของเต็นท์ที่เรากางคร่าวๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ สมอดินใครทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยผ้าห่มก็มานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้นะครับ นิสสันมาร์ชนะครับนิสสันมาร์ชเท่านี้นะ แล้วดูเต็นท์เรานะครับ กว้างกว่านิสสันมาร์ชเยอะเลยนะครับนอนสี่ได้สบายนะครับ นอนสี่ได้สบายเลยนะครับพร้อมลุยนะครับ ใหญ่กว่ารถอีกนะครับสบายสบายเลยนะครับ ใครชอบก็ไปหาดูซื้อกันนะครับที่ ดีแคทลอน นะครับ สองพันเจ็ดร้อย กว่าๆเกือบ สองพันแปดร้อย นะครับ ใหญ่มากนะครับ